ข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าให้ปล่อยความกังวลทิ้งไปนะ ข้อเนี้ยไลอันเขาบอกว่ามันต้องใช้ความตระหนักรู้ในตัวเองสูงมากเลยที่จะแบบเฮ้ยที่จะบอกตัวเองได้ว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่สบายใจเพราะสิ่งนี้นะ หรือแบบเรารู้สึกกังวลเพราะสิ่งแบบเนี้ย เรื่องเนี้ยไลอันเขาค้นพบในช่วงโรคระบาดโควิดครับ เพราะจู่ๆไลอันเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาไม่ต้องไปแบบรีบขึ้นเครื่องบิน ไม่ต้องไปรถติด พูดง่ายๆคือช่วงโควิดเนี่ยไลอันเขาไม่ต้องไปเตรียมตัวอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยคุณอาจคิดว่าความกังวลของไลอันเนี่ยน่าจะลดลงไปเยอะใช่ไหมฮะเพราะดูเหมือนเขาไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะถ้าคุณเนี่ยใช้เวลาไปเรื่อยเนี่ยคุณจะเริ่มตระหนักรู้ว่าความกังวลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งเหล่านี้เลยฮะ Marcus Aurelius เนี่ยเขาพูดเรื่องนี้ไว้ในหนังสือเรื่อง meditation นะ เขาบอกว่าผมหลุดพ้นจากความกังวลแล้ว แล้วเขาก็แก้ใหม่ในคำนั้นครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ครับ ผมละทิ้งมันต่างหาก แล้วก็เขาเขียนอีกคำคำหนึ่งครับ ในช่วงโรคระบาดเหมือนกันนะ เขาบอกว่าผมทิ้งมันได้ เพราะมันอยู่ในตัวผมเอง นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของไรอันเลยครับ ไรอันเขาเคยคิดว่าเขาเครียดเขากังวลนะเพราะสิ่งต่างๆ อย่างเช่นนะเรื่องงานเรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยครับ แต่พอสิ่งเหล่านั้นมันหายไปหมดเลย เขาก็กลับมาคิดที่ว่า เออ มัน มันไม่ใช่เพราะสิ่งเหล่านั้นเลย ทุกอย่างมันมาจากตัวเขาเอง